เจ้าเด็กคนนี้สนจริงๆเลย แล้วเขาก็โตขึ้นมา
Hey!
กลายเป็นพวกชอบสร้างปัญหา ไงฉันชื่อเด็กสเตอร์ อยากเล่นเปล่า ว้าว หมวกเจ๋งอะเหมือนพระราชาเลย ไม่จ้ะ เธอน่ะเป็นแค่เด็กน้อยธรรมดาธรรมดา ไหนมาตัดทรงผมหน่อย ฉันอยากจะได้ทรงผมสีแดงอะ ได้จ้ะ งั้นก็ติดผ้าขนไว้แบบนี้ อ๋อ นายนี่มีทรงผมโมฮอคนี่เอง แล้วก็ตัดตรงนี้ให้สั้นหน่อย โอ้โห สีผมนายเนี่ยมองเห็นจากที่ไกลๆได้นะ เติมคิ้วให้หน่อยสิ แล้วก็มีกะด้วยนะ มาทำยีนส์กันเลย ข้างซ้ายและข้างขวา น่ารักจัง แต่ว่าเจ้าหนูน้อยคนนี้ชอบสร้างปัญหา จนทำให้กางเกงขาดเลย งั้นมาทำแจ็คเก็ตสุดเท่กัน เลขอะไรนะอ๋อพอดีเลย เลข13น่ะเด็กสเตอร์ชอบมาก เจ๋ง ว้าว เด็กสเตอร์เนี่ยเกลียดวันจันทร์เอามากๆเลย เฮ้ยโรงเรียนอีกแล้ว หวัดดี ฉันไม่อยากไปเรียนอ่ะ กินอาหารเช้าอะไรดี อ๋อ กินเบอร์เกอร์ดีกว่า อร่อยฮะ ไปแต่งตัวดีกว่า ฮะอะไรโอ้ตีเด้อ เฮ้ยง่วงชะมัดเลย นี่นายเป็นอะไรอะไปโรงเรียนได้แล้ว แต่ว่าลูซี่เตียงฉันนุ่มมาก ไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะโยนนายออกไปนอกห้อง โอ๊ยฉันอยากอยู่บ้านแล้วก็ดูทีวีอะ ขาดเรียนเยอะๆแบบนี้เดี๋ยวก็โดนไล่ออกแล้ว ไปเลย เด็กสเตอร์นะอารมณ์เสียมาตั้งแต่เช้าเลยโอ้ยแกล้งคนเล่นดีกว่า ฮะสมน้ำหน้าไอ้ถังขยะ เละ อ๋อยายผมเปียนี่ใครเนี่ย
Ouch!
เด็กสเตอร์นายทำอะไรอะ และนี่ก็เฮเลนสาวน้อยแสนหวาน ลบเครื่องสำอางของเธอออกแล้วก็มาแต่งหน้าใหม่ แล้วก็น่ารักเลยผมเปียสีบลอนด์นี่สวยจังเลยนะ
Amazing!
ถักเปียทั้งสอง เสื้อท็อปที่ทำมาจากผ้ายืดแบบนี้เจ๋งเลย ตัดออกเลยนะ แล้วก็ใส่เข้าไปในกล่อง เขย่าเขย่าจากนั้นก็ ว้าว เสร็จแล้วเหรอ แล้วก็ผ้าลายแบบนี้จะกลายเป็นอะไรเอ่ย อ๋อแล้วก็มีคอปกเสื้อด้วยนะ
Wow.
รองเท้าของเธอสวยแล้วก็น่ารักอยู่ตลอดเวลา สไตล์แบบไหนก็ไม่ดีเท่ากับความฉลาดหรอก
Mm-hmm.
เฮเลนน่ะเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนแห่งนี้มาตั้งนานแล้ว เธอชอบอ่านหนังสือ แล้วเธอก็ชอบแก้โจทย์คณิตศาสตร์ แล้วก็กลับมาอ่านหนังสือภาษาต่างๆ เอ๊ะชีววิทยาอยู่ไหนกันนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ฮึบ น่าจะอยู่ตรง ว้าว นี่ฉันหาอะไรอยู่นะ ไม่เป็นไร อ่านให้หมดเลยแล้วกัน และนี่ก็คือพี่ชายของเธอแพทริก น้อง อ๋อ นอนแล้วหรอกเหรอ เดี๋ยวฉันอุ้มเธอไปนอนที่เตียงเองนะ ฝันดีนะจ๊ะ เราสามารถใช้ฝาขวดแบบนี้มารีไซเคิลได้นะ ตัดออกมาเลย แล้วก็หยอดกาวร้อน แล้วก็ติดเข้าด้วยกัน ตัดออกมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ห่อด้วยกระดาษโฟม ติดฟันเข้าไป
Yummy, yummy, yummy.
อู้ของน่ากินทั้งนั้นเลย ตัดลูกโป่งยาว ว้าว ขนมเยอะเลย เหมือนฮาบ้าบาบ้าเลย เด็กสเตอร์น่ะชอบเคี้ยวหมากฝรั่งมาก ใช่ มันทำให้ฉันดูเท่การที่จะเป็นคนเจ๋งได้นะ ต้องเคี้ยวหมากฝรั่ง แล้วก็เอาไปติดไว้ที่ต่างๆ ติดไว้รอบๆเลย <laughs> ขนาดอยู่บ้านก็ยังเคี้ยวหมากฝรั่งไม่หยุดเลยอะนี่นายจะไปแข่งเคี้ยวหมากฝรั่งหรือไง ฉันจะเคี้ยวให้ฟันหลุดไปเลย <laughs> แล้วหมากฝรั่งลูกใหญ่ก็แตกทุกอย่างโดนหมากฝรั่งเปื้อนไปหมดเลยเจ้ยพี่สาวฉันต้องด่าแง เฮเลนาอ่านหนังสือมาตั้งแต่เช้าแล้ว ทำแว่นตาจากแผ่นพลาสติก สวยนะ แล้วก็หยอดกาวร้อนให้เป็นกรอบ ตัดเลย เยี่ยมมาก แล้วก็ทำขาจากลวดอาฮะสีเนี้ยสวยเลย เห็นชัดเลยใช่ไหมะ เฮเลนน่ะสายตาสั้นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตรงนี้มันน่าจะเป็น X ไม่ใช่ Y สิ เฮเลนช่วงนี้สายตามืดมัวจริงๆเลย ไงจ๊ะน้องรัก เป็นไงมั่ง แพทริก ฉันตามัวไปหมดเลยไม่เป็นไรหรอก เธอสายตาสั้นน่ะ ว้าวฉันเห็นแล้วล่ะ
Oh, wow.
อ๋อ ฉันเห็นกระดาษแล้ว โทษทีนะ อันนี้จ้า <laughs> แว่นเธอนี่น่ารักจริงๆนะ มาทำหมวกกันน็อกจากกล่องพลาสติกกัน ตัดส่วนออกแบบนี้ แล้วก็เหลาไม่ให้มันแหลม หมวกกันน็อกนั้นพอดีกับไซส์หัวของเด็กสเตอร์มาก แล้วก็ทาสีลงไปเลย มาใส่กันดีกว่า เจ๋ง แล้วก็ทำที่ล็อกหมวกกันน็อกด้วยกระดาษโฟม ว้าว แล้วก็ใส่ยูนิฟอร์ม ใส่อันนี้เข้าไป ตัดสไตโรโฟมออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ ติดไว้ที่ไหล่แล้วก็หัวเข่า เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา แล้วก็ใส่เสื้อทับลงไป โย่ เฮ้อฉันอยากจะเล่นแล้ว โอ้โหทุกคนกำลังไล่ล่าเขาอยู่ แล้วเขาก็ชนะจนได้ ตัดกระเป๋าจากผ้าหนังเทียม จงกลายเป็นกระเป๋าซะ สวยดีนะ แล้วก็ติดตรงข้างล่าง ทำสายจับแล้วก็ที่ล็อก กระเป๋าแบบนี้เก็บหนังสือได้เยอะเลย เฮเลนชอบมาทบทวนบทเรียนที่ห้องหนังสือนี้ อ๋อมีหนังสือเยอะเลยอะ
น้องจ๊ะได้เวลากินข้าวแล้ว
อ๋อกระเป๋าสวยจังเลย แป๊บหนึ่งนะพี่ ขอใส่หนังสือเข้าไปในถุงก่อนนะเอ้ยมันขาดหลุดลุ่ยแล้ว
ลองเอากระเป๋าพี่ไปใช้สิ
ขอบใจนะ หนังสือทุกเล่มใส่ได้พอดีเป๊ะ ว้าว การแข่งขันครั้งนี้เราชนะแล้ว
เด็กชายเด็กสเตอร์ เธอนี่เป็นตัวเกรงจริงๆเลย อันดับหนึ่งให้เธอเลยนะเก่งมาก
พี่สาวของเขากำลังรออยู่ที่บ้านได้ดูสิฉันได้อะไรมา อะไรอ่ะ ฉันชนะมา
Wow.
แล้วจะเอาไว้ทำอะไร ไม่รู้ดิอ๋อฉันรู้แล้ว กินน้ำอัดลมในนี้ก็ได้อะ เจ๋งเลย แบบนี้ฉันชอบนะ ทำมานั่งจากสไตโรโฟมแล้วก็นุ่น แล้วก็คลุมด้วยหนังเทียม พร้อมแล้วที่จะกระโดด ทาสีให้เป็นสีเงิน เสร็จแล้ว แล้วก็ทำที่กระโดด ติดสปริงเข้าไป แบบนี้จะได้กระโดดได้สูงๆไง เฮเลน่าเรียนดีทุกอย่างยกเว้นเรื่องกีฬา อยากจะอ่านหนังสือแทนที่จะทำสควอตจริงๆเลย ฉันไม่ชอบเลย นี่เธอเร็วเข้าสิ ยืนช้าอยู่ทำไมแล้วยายบื้อเอ้ย มาเล่นกีฬากันเลย <laughs> โอ้โห Amazing มาก นายนี่ show off จริงๆเลยโธ่เอ้ย คนชอบโชว์ งั้นฉันจะลองกระโดดมั่ง โอ้ย นี่นายช่วยทำให้เกรด PE ฉันดีขึ้น แล้วฉันจะช่วยสอนการบ้านโอเคไหมได้ วิ่งกระโดด แล้วก็ออกกำลังกายเลย <laughs> เจ๋งแบบนั้นแหละ ไหนนายลองทำสิ โอเค ตาฉันละ เย้ ได้แล้ว เก่งมากเลยเธอเนี่ย งั้นมาทำการบ้านกัน เป็นทีมที่ดีเหมือนกันนะ ของน่าปวดหัวทั้งนั้นเลยอ่ะ ฉันไม่อยากอ่านหนังสือแล้วเนี่ย เด็กสเตอร์อ่านไปเถอะนะ วางกองเรียงกันไว้เลย ทากาว แล้วก็ติดปกหนังสือที่ดูจริงจังหน่อย เฮ้ย วันนี้เรียนแย่อีกแล้ว ช่างเออเล่นวิดีโอเกมดีกว่า เฮ้ย ติด F อีกแล้วเหรอนาย แล้วไงอ่ะเออห้ามเล่นคอมพิวเตอร์จนกว่าจะสอบได้ที่ดีๆนะเข้าใจปะ เออก็ได้ โถย เด็กสเตอร์ นายต้องรีบอ่านหนังสือนะ เดี๋ยวเขาจะแก้เกรดกันแล้ว ไงเด็กสเตอร์ ช่วยฉันเอาหนังสือจากข้างบนนั้นหน่อยสิ เออได้ฮะว้าว
Ouch!
แล้วหนังสือก็ตกลงบนหัวเขา โอ้ยฉันรู้สึกมึนๆ แต่เหมือนจะชอบเธอเข้าแล้วสิ ทั้งสองคนเรียนด้วยกันมาทั้งวันเลย แล้วเขาก็สอบผ่าน เย้ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าฉันฉลาดขนาดเนี้ย เก่งมากเจ้าหนูน้อย เดี๋ยวฉันจะติดไว้เหมือนโปสเตอร์เลย แพทริกเองก็กำลังอ่านหนังสืออยู่เหมือนกัน ลูซี่กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ในเมือง นั่นอะไรเนอะแล้วทั้งสองก็ชนกัน ทั้งสองเป็นอะไรหรือเปล่า โทษทีนะ ฉันไม่ทันมองเนี่ย แม้จะสายตาสั้น แต่เขาก็เห็นความสวยของลูซี่ได้ชัดเจน ทั้งสองคน และแล้วก็ได้จบอย่างสมบูรณ์แบบ